สวัสดีปีใหม่ครับ แฟนฟันแท้บ้านหวย Channel นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มนับเริ่มตั้งต้นกันใหม่นะ ที่แล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดถึง ครับ เรื่องเลวร้ายทั้งหลาย เรื่องดีทั้งหลายก็ขอให้ผ่านไปขอให้ทุกคนปีใหม่ในโชคดีก่อนอื่นขอ อวยพรปีใหม่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้นะครับ ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงดลบันดาลความรักความปรารถนาดีแก่คุณคุณทุกคนนะครับ และขอให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงครับ ท่านฝันอยากจะได้อะไร อยากจะมีอะไรนะครับ ก็ขอให้ความฝันของท่านเป็นจริงครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สักประเดี๋ยวนะฮะ ประมาณบ่ายโมงครับ ก็ลูกชายก็จะพาไปเที่ยว ที่เนินมะปรางนะ จังหวัดพิษณุโลก <laughs> อาจจะไปรับลมหนาว เอาก็ไปกับเขาหน่อยนะฮะ ก็ก่อนจะไปก็จะทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเลขปักหลักนะครับ เลขปักหลักนะครับ เลขปักหลักหลายคนก็นำไปใช้เขาก็ชื่นชอบนะฮะ แต่ผมไม่ก็ได้ใช้ละ เพราะว่า <coughs> เลขปักหลักนี่ถือเป็น เป็นตัวเลขซึ่งเราต้องทำทุกงวดนะฮะมันมีมันมีตัวแปรเยอะนะครับ ซึ่งเราใช้หลักละสองสูตร นะครับสามหลักก็หกสูตร อันนี้ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดมันผิดไปเนี่ยหมายถึงว่ามันจะผิดทั้งหมดนะครับ มันกระทบไปทั้งหมด ผมก็เลยความเสี่ยงมันสูง ผมก็เลยไม่อยากใช้แต่โชคดีที่มันยังเดินดีอยู่นะครับ อันนี้ในหลัก <coughs> ในหลักร้อยนะครับ แถวหน้านะครับ หลักร้อย หลักหลักร้อยเนี่ย ร้อยสี่สิบเอ็ดงวดผิดมาแค่สามครั้งนะครับ ผิดครั้งออยู่ในปีแรกๆนะครับ ตั้งแต่ในปีหกสามนี่ยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็ปีหกสี่เริ่มก็คือขาดหนึ่งกับห้านะครับ หลักร้อยศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ถามว่า <coughs> หลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ตามสูตรได้เลขคู่นะครับ ตามสูตรได้เลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสูตรเป็นเลขคู่หลักร้อยน่าจะอยู่ที่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ ต่อไปสิบหลักสิบนะครับ หลักสิบผิดไปสี่ครั้งนะครับ อยู่ในปีแรกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วในปีหกสามนะครับ ตั้งแต่งวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมานะครับ ก็ผิด งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า งวดที่ผ่านมานะครับงวดปลายปี ขาดเลขหนึ่งก็เอาอยู่นะครับ มาเลขสองครับหกสองแปดนะครับ ต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับ <coughs> หลักหน่วยนี่ เดินดีมากๆยังไม่ผิดเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดงวดนะครับ ผิดศูนย์ก็คือยังไม่ผิดเลยนะครับแปดตัวหน้านะครับ งวดนี้ขาดหนึ่งกับเก้านะครับ ขาดหนึ่งกับเก้านะครับ ก็หลักหน่วยก็คือศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถามว่าระบบคู่คี่สิบหน่วยงวดนี้ได้อะไร เราได้เลขคู่นะครับ เราได้เลขคู่ก็คือจะเห็นว่าสองสูตรนี่มีศูนย์ สอง สี่ หก แปด ดังนั้น หลักสิบหลักหน่วยน่าจะอยู่ที่เลขคู่นะครับสำหรับการทำสามตัวตรงสามร้อยเจ็ดสิบห้าชุดนี่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า หลักร้อยห้าตัวจะต้องเข้านะฮะหลักหน่วยห้าตัวจะต้องเข้า นะครับ ถ้าไม่เข้าก็แปลว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าชุดมันผิด แต่ถ้าเข้าตรงๆนะครับ มันก็จะอยู่ในนั้นทั้งเบิ้ลทั้งหามนะครับ ก็จะเห็นว่าหลักสิบขาดห้ากับเก้านะครับ หลักหน่วยขาดหนึ่งกับเก้า ดังนั้นพอสรุปได้ว่านะครับ ถ้าสูตรนี้เอาอยู่ทั้งคู่ เลขเก้าไม่น่าจะมาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ แต่นี้ไปดู หลักร้อยบ้าง หลักร้อยขาดหนึ่งกับห้านะฮะ หลักสิบห้ากับเก้า หลัก หลักหน่วย หนึ่งกับเก้านะครับ ดังนั้นนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบไม่น่ามีเลขห้านะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยไม่น่ามีเลขหนึ่งนะครับ เพราะนั้นสรุปว่าหลักร้อยก็น่าจะเอาอยู่นะครับ หลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ อันนี้ตามสูตรนะครับ ผมว่าก็ว่ากันตามสูตร โอเคนะครับอตอนนี้ผมเดี๋ยวเตรียมตัว เดี๋ยวเตรียมตัวไป เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกอ่ะ มันมันมันไปเข้าไปหาลมหนาว ลูกชายผมมันชอบเที่ยว ชวนเราไปด้วยแล้วก็ ติดมันไปด้วย งั้นแล้วก็อยู่คนเดียวเนาะ โอเคนะครับ ก็คงไปค้างหนึ่งคืนนะฮะพรุ่งนี้กลับมา อ่าสรุปแล้วว่าขอให้ทุกคนนะครับ มวลสมาชิกขอให้มีโชคใน มีโชคโดยไม่รู้ตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันทุกคนนะครับ ก็เสี่ยงโชคเอาไว้บ้างนะซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ลงทุนกับใต้ดินนะเล่นยากเหลือเกินนะครับใต้ดิน มันออกหนีเราไปเรื่อยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยผมเกรงว่ามันจะต้องออกเลขคี่คี่พอมันได้เลขคี่มันก็ออกคี่คี่จริงๆแต่ถ้าว่า ผมเอาสูตรของที่ที่ให้ท่านไปนะที่สูตรของที่มันได้หนึ่งกับสี่นะฮะมันขาดหนึ่งกับสี่ มันมาศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย นะครับถ้ามันมาสองตัวมันก็ถูกถ้ามันมาหนึ่งหรือมาสี่ตัวเดียวมันก็ผิดงวดโชคร้ายนะครับ ก็ถ้ามันออกสามเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า เก้าเก้าอะไรผมก็จะถูกเนาะ ก็เล่นไปเยอะนะฮะมั่นใจว่ามันจะออกขี้ๆนะครับ ก็ผิดหวังก็ท่านสมาชิกก็ผิดหวังไปด้วยนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ส่งความปรารถนาดีไปยัง สมาชิกทุกท่านนะครับ ยังไงก็กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ